แชร์กดจับตะไคร้และอย่าลืมไปกดช่องมีกิจการพิญโยรัตนโชติด้วยนะครับ
ด้วยนะ
เอาอันนี้เอานี้
อย่าลืมกดกล้องของเขาคนนี้
นภัสปิญโยรัตนโชติ
เห็นไหมเขามาแนะนำตัวเองเลยเราจะไม่ต้องแนะนำตัวเอง
อ้าว โดนดีดออก
เบนไม่ได้เป็นฆาตกร
ไม่นะ
เอาโดนดีดออกได้ยังไง
ไม่รู้
ไม่นะเราโดนดีดออกอ่ะทุกคนเราไปหาแบบอื่นเล่นกันดีกว่านะ
เบนเล่นแบบ เอส ซีพี
ได้
ขึ้นทอนะมั้ย
เรามาเล่นแบบ
ซอมบี้มากกว่า
ซอมบี้ซอมบี้ขึ้นต่อ
มันจะเอาอีก
ซอมบี้ขึ้นตา
ซอมบี้ขึ้นท่อเอาทุกคนเดี๋ยวเราออกจากแบบนี้ก่อนนะ
ไขคดีว่าอันนั้นคืออะไรตรงห้องหนึ่งเจ็ดสามไปกันดีกว่านะ
โอเค นิกกี้ไปไขคดีห้องหนึ่งเจ็ดสามกัน
เราออกแล้วนะโอเคมาดูกัน
นี่ มา นี่แบบนี้
เราจะจอยจอยไป
อย่าปึ้ง โอเคกดเยอะ
ชึบ จอยจอยแล้ว
จายังนะ
ไปเป็นน้อยที่ขี่ไป
โอเค
รอเราด้วยนะ
แบบที่นี่พอดีเลย
อ้าวทำไมเราไม่ได้นะ
ไม่เราอยู่ข้างล่าง
ขึ้นมาเลย
เร็วๆที่
ไม่นะมี เอส ซี พี ซอมบี้เออลุมกัดฉัน
แล้วก็อีเช็คอุ้ยข้างล่างมีซอมบี้เราต้องไปช่วยเขา
ตายแล้ว
แต่เรายังไม่ได้เข้าเลยนะ
ผมกำลังไปตามซอมบี้ครับผมโดนชาร์จเลย โอ้ไม่ เดเวน อย่าเกิดเดเวนเกิดข้างล่าง เดเวนตายไปแล้ว
อ้าวโดน
เอาเราโดนดีดออก
ออก
ทำไงดีอ่ะทุกคน
จะได้ไม่ใช่ไงเขาเปิดเน็ตเสีย
ไม่มีแล้ว
เราจะทำยังไงดีอ่ะ
อ้าวโอ้ไม่เวทเกิดชั้นล่างโอ้ไม่โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่
เราต้องเข้าใหม่
โอ้ไม่
ขอโทษด้วยนะครับ
ทุกคนเราขอโทษด้วยนะ
ที่ต้องให้รอ
โอ้กลายเป็นซอมบี้แล้ว
นี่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 
เราถูกออกอีกแล้วอ่ะเอ้ยจะมาเล่นแบบอื่นกันดีไหมทุกคน
บายบายนะครับทุกคน